สวัสดีครับเพื่อนๆและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้ผมจะบอกเลยว่าอ่าผมได้สุ่มการ์ดไอตัวไม่ใช่การ์ดสิจี้แพ็คพิกอัพนะนี่แหละทุกคนสายเปย์ที่เททูนะผมก็ได้จัดไปสิ่งที่ได้คือผมไม่คิดว่าจะได้ของดีมากขนาดนี้ทุกคน ผมหวังแบบผมไม่ได้หวังว่าผมจะได้ชิ้นนี้แล้วก็เป็นชิ้นที่ผมอยากได้มานานมากนะ นั่นก็คือ คุณคิดว่าชิ้นไหนครับสำหรับใครที่ติดตามผมนะถึงแม้ผมจะไม่ค่อยลงคลิปบ่อยแต่ผมก็ย้ำบ่อยๆทุกครั้งที่ผมลงว่าผมอยากได้ชิ้นนี้ชิ้นนี้กัน <coughs> นั่นก็คือ แทนแดนลีลาลีลานั่นก็คืออันนี้ครับทุกคนกุหลาบโล่ซูเปอร์เดี๋ยวนะผมจะขอ อันนี้ให้นะอ่าผมได้เนี่ยผมได้อะไรบ้างผมจะบอกเลย เนี่ยที่ผมได้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะเออชิ้นนี้ผมก็ได้มานะเออชิ้นชิ้นในอีเวนต์อะ ถ้าเกิดว่าผมยังหาแบบจี้ยังไม่ครบผมก็คงจะแลก dark ชิ้นนี้เลยเพราะว่าผมมีผมเผลอแลกจี้ dark นี่แล้วก็ชิ้นนี้ด้วยทุกคนผมโคตรดีใจเลยผมได้ชิ้นนี้อ่ะเออถามว่าอ่าในบรรดาพวกนี้ชิ้นไหนดีสุดก็จะมีผมบอกไว้กุหลาบโลกซูเปอร์นะ แล้วก็ชิ้นนี้ก็ดีแต่ผมมีแล้วไงอืมผมมีในเวอร์ชัน dark อยู่แล้วถามว่าดีไหมมันก็ดีเอาไว้เล่นกับโครได้นะ แล้วก็ชิ้นนี้ผมมองว่าชิ้นนี้ก็ดีแต่ว่าตอนเนี้ยชิ้นนี้ที่มันมีชิ้นที่ดีกว่าก็คือไอตัว ไอตัว Hellhound อ่ะเขาเรียกว่าอะไร Hellhound ไอตัวนั้นอ่ะ ที่มันมี อ่ะ ไอ Hellhound บูบอยแล้วนะมันชื่ออะไรนะ เนี่ยไอชิ้นเนี้ย <coughs> ชิ้นที่เมื่อกี้ถามว่ามันดีดีเหมือนกันแต่ว่ามันมีแค่สองความสามารถไงแต่อันนี้คือมันก็จะมีอยู่สามความสามารถที่เพิ่มมาก็จะเป็นคูณเนี่ยเมืองคูณอืม แต่ไอตัวไอตัวนั้นไอเกาะลอยไอเกาะล้างโลกซูเปอร์ เดี๋ยวขอดูหน่อยอันนี้สี่สิบห้า สี่สิบห้ากับแปดสิบเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนสิว่าจะได้สี่สิบห้ากับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของมันจะเท่าไหร่ สำหรับใครที่ไม่มีไอ้นี่แหละ Hellhound Immortal นะก็สามารถใช้จี้ เมื่อกี้แทนได้เลย ใช้ก่อล้างโลกซูเปอร์แทนได้เลยนะ เออเนี่ย สามารถใช้ใช้ชิ้นนี้ได้เลย ถ้าเกิด อ่าห้าสิบแปดสิบอืม คือโล่มันจะเยอะกว่านะ ถ้าเกิดอัพเต็ม โล่มันเยอะกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เออ นี่แหละ แล้วเมื่อวานมันเป็นอะไรไม่รู้ ผมก็แลกแลกแล้วเผลอแลกไอ้ชิ้นนี้เฉยเลย แล้วสุดท้ายก็ดีบุญคุณที่ปิดตัวนี้มา ถ้าเกิดว่าอ่าผมยังพอมีเพชรเหลืออยู่ใช่ไหมผมยังพอมีเพชรเหลืออยู่ ผมก็จะแลกอ่าจะแลก อ่าจะหาแลกไอ้พวกโหดๆก่อน ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆอ่ะผมจะแลกชิ้นนี้เลย แต่ถามว่าในอีเวนต์นี้หมวกท้องฟ้าอยากได้ไหมไม่แล้วครับผมมีแล้ว ชิ้นนี้ถามว่าอยากได้ไหม อืม จะบอกว่าไงดีอ่ะ ชิ้นนี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ส่วนชิ้นนี้ผมก็อยากได้ เพราะมันทำลายเต๋าอืม นี่แหละชิ้นนี้ถามว่าจริงๆผมอยากได้ ผมอยากได้อยู่ชิ้นนี้ แล้วก็ที่เหลือก็สำหรับผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับคนอื่นนี่ผมไม่รู้ อ่า ชิ้นนี้เหรอ นี่มีโล่ มีสร้างแลน แล้วก็มี บัตรเชิญ อืม ก็สำหรับผมผมไม่ค่อยถนัดบัตรเชิญเท่าไหร่นะ อืม อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ได้เล่นมาตาหนึ่งละ แต่ตานี้ ผมก็เลยจะเล่น อาจจะเล่นไม่ถึงเก้าตานะ อาจจะแพ้ก่อนหรือไม่ก็ อาจจะแบบไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปอ่ะทุกคน เออ สำหรับใครได้ชิ้นอะไรบ้างก็สามารถเม้นต์กันได้นะ อ่า ที่ผมบอกว่าไออะไรนะ ที่ผมบอกว่าผมได้ไอ้กุหลาบโลกซูเปอร์นั้น แค่เติมเฉยๆนะ ส่วนไอ้ชิ้นเกาะล้างโลกซูเปอร์ผมจำได้ผมได้จากลูกอมดาว ผมสุ่มลูกอมดาวด้วย สำหรับอีเวนต์นี้ผมบอกเลยแพ็กจี้พิกอัพเนี่ยคือมันเหมาะสำหรับผู้ผู้เล่นใหม่ด้วย อืม แต่ต่อให้ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ใครที่ยังขาดจี้อ่ะก็มีโอกาสผมก็ว่าน่าเสี่ยงนะ อืม ผมเสี่ยงแล้วผมได้ของดีอ่ะมันคุ้มเลย สาเหตุที่ผมไม่อยากได้ชิ้น เอาเราจะโดนวิกเหรอเนี่ย เอาเรายังมีวิกอยู่ตกใจหมดนึกว่าไม่มีการวิกเลยสักชิ้น มันดูว่ามันจะกล้าวิกเราไหม ไนกี้มีสิ่งหนึ่งที่มันแพ้ทางก็คือ การขโมยมาเบิลนะ จุดอ่อนของไนกี้ก็จะมีแค่นี้แหละมั้ง หญิงเองก็ลำบาก อ่า มันกำลังพยายามทำลายในประเทศเรานะทุกคน หญิงเองก็ลำบาก แต่นี้ทำให้รู้ว่าเราไม่สามารถสร้างหลุมดำได้นะ เราอาจจะไม่ได้คิวไนกี้โดยการ เรา <coughs> จะไม่ได้คิวไนกี้โดยการใช้ ปาดาบเราจะคิวโดยการใช้ศาสตร์ สาบพื้นที่เปลวเพลิงนะ ฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณ ส่วนโลกของคุณคือจรอยู่รอบตัวเขา เขาคือดวงอาทิตย์ที่ไม่รู้แม้ความเจ็บปวดเขาจะกล้าซื้อตรงนั้นไหม น่าจะไม่ปาไปตรงนั้นหรอกผมว่า ไม่งั้นถ้าปาจะโดนสาปไงมันไม่กล้าหรอก อืมเห็นไหม มันก็พยายามที่จะหนีเราอย่างเดียวนะผมคิดว่าไนกี้ทำได้แค่นี้แหละ หนีเราแล้วก็ชาร์จโล่ อ๋อไนกี้มีขโมยมาเบิลด้วยเหรอเนี่ย มันได้มาจากไอตัว ไอ้นั่นนะ มันเลือกเป็นบัตรเชิญเหรออืมมันน่าจะเลือกเป็นบัตรเชิญแทนนะ มันจะสร้างหลุมดำตรงไหนอ่าแบบนี้เราก็จัดไปเลย คือผมไม่กล้าทอยไปด้านหลังนะทอยไปด้านหน้าก็ได้ที่ไม่กล้าถอยไปด้านหลังกลัวมันไม่ออกไงไม่ใช่อะไรหรอก ลองอูดดูสิ สลับหลุมจริงด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้อย่างที่บอกอะผมไม่ได้หวังไอ้พึ่งตรงนั้นอยู่แล้ว อือหือพื้นที่ กว่าจะออกให้ ไนกี้ก็พยายามจะไปโจมตีเรานะผมว่า เพราะว่าในประเทศมันไม่มีแล้วไง เสียดายเมืองแพงมันไปอยู่ตรงนี้จ้า มันกล้าเหยียบไหม กล้าเหยียบนะ ทำลายโลกไปหนึ่งครั้ง เรามีการย้ายนักอัญเชิญเราอย่าไปกลัว มันทะลุหมวกใช่ไหมเมื่อกี้ ถ้าจะไม่โอยกันขนาดนี้ก็บอกมาเถอะให้แพ้ไปเลย มันจะกล้าสร้างไหม อืม มันไม่กล้าสร้างตรงนั้นนะ มัน มันกลัวจะวิกนะ เดี๋ยวเราจะไปให้มัน ให้มันวิกนะ ผมมีแผนแล้ว โอ้ย ตานี้ไม่ทันแล้วทุกคน มันมาขังคุกเราอะ ส่วนเธอที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบ เอาแบบนี้ก็สวย เราออกมาจากกรงได้แล้ว กู้ไปก่อนนะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ทุกคน คือมันตึงมากเลยตอนเนี้ย ถ้าขังคุกอีกทีนี่คือจบ มันดูดเหรอ โอเค เชิญ ทีนี้หมวกเราหมดแล้วนะ โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นี่ เองก็เกิน ยกวงยกเว้นอะไรก็ไม่มี ไนกี้ก็ยังตึงอยู่นะเนี่ย แต่นี่เจอกับเซซิลนะ นาริอิโร อือหือ ตาแรกก็ผุดเลย โดนมันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะขอดู ดูนะ ตาต่อไปก็น่าจะผุดเหมือนเดิม มันน่าจะไม่มีการวิกมั้ง เจอหน้าเธอหัวใจฉันสั่นเจอหน้าเธอนั้นเธอ หายใจตกหลุมรักเธอเข้าไปจังจัง ขึ้นไม่ไหวหัวใจหมดแรงแค่เพียงได้เห็นหน้าแก้มแดงเหมือนจะลงแดงอยู่ตรง นั้น เธอคือ นางฟ้าที่เดินวนเวียนในคนอย่างเราจะมีสิทธิ์ไหมนะแล้วหลุมดำไม่ออกด้วย ใจร้ายเกิน หน้าตาไม่ใสไม่โดนใจคนอย่างเธอไม่มีเงินทองมากองให้ใช้มีแต่ของที่อยู่ข้างในคือคำว่ารักจากใจของคนเซ่อเซ่อ ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจจะได้ไหม มองให้ลึกถึงข้างใน ฉันมีอะไรอย่าโดนนะ ดีที่กันเอฟเฟกต์อันตรายมันออกถ้ากันไม่ออกก็ซวยเหมือนกันนะ อ่ะมันจะทำยังไงได้นี้ มันไม่กล้าย้ายอะไรมากหรอกมั้ง มันจะเชิญเรานะ เราจะตามล่ามัน เราเบิ้ลเกินหรือยังเนี่ย น่าจะยังนะ อ่ะทีนี้มันน่าจะปาดาบ มาทางด้านหลังนะ แล้วมันจะต้องเหยียบ อ่าถ้ามันทำแบบนี้เสร็จมันจะทอยไปด้านหน้า อืม ไม่กล้ามาเหยียบมันน่าจะเชิญอย่างเดียวเลยทีนี้ เสียดายมันไม่ออกเอาโดน โดนอีก อุ้ยแล้วมันไม่ขังคุกนะสิประเด็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำงาน ฉันจะบ้าตุย อ่ะทีนี้ สากผัก สากผักเตะโดน เราดักตรงนี้นะ เราเบิ้ลเกินหรือยังนะ อ่าเนี่ยเป็นออโต้นะทีนี้ ถ้าเนียนเป็นออโต้มันจะขายมึงอัตโนมัติแล้วมันกู้ก่อนเออขายก่อนเห็นไหม มันจะเป็นแบบนั้นแหละ ยังไงยังไง คือนี่แหละสาเหตุที่ผมไม่อยากเล่นถึงตาที่เก้า คือแบบทำให้ดูถึงตาที่เก้าเลยเพราะดูดูสิแค่สองตามันยังกินเวลาขนาดนี้เลยทุกคน เอาไว้ตรงนี้ ตอนนี้เจอบอสซัมนะผมไม่อยากเล่นก่อนเลยเจอบอสซัม มันมียิงระเบิดด้วยทุกคน เราต้องชาร์จโล่ให้ได้เยอะๆนะ ดูหมวก ไม่ทำงานเลย บอสซัมนี่เป็นบอสแมตช์ของแผนที่นี้เลยนะ เป็นเป็นบอสใหญ่ของแมปนี้เลยผมไปเล่นไอ้คาเมนเมื่อกี้อ่ะโดนยำสองตาด้วย น้ำตาแทบจะไหลอาบขึ้นหน้าผากเลย เกมบังคับให้เจอ เสียดายไม่เบิ้ล น่าจะตุยอยู่มั้ง เอาลงตรงนี้เลย โดนพื้นที่ โดนเมือง โดนฟองสบู่จะเหลือเหรอ อืม บอสซ้ำ บอสซ้ำเถอะ เต็น แต่นี้เจอกับนารินะ เจอนารินี่ผมอยากสร้างเมืองเลยอ่ะ ผมอยาก ผมจะไม่ปาดาบ ปาก็ได้มา อย่าพูด นั่นว่าละ เธอมีมนต์ดำหรือถึงทำให้เธอ ใจลอยคอยเธอ ทั้งเช้าเย็น อยากเจอหน้าเธอเหลือเกินวันไหนที่ไม่ได้เห็นฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจมันเฝ้าแต่รอ นี่เห็นไหมดีนะที่เราอุดไว้ตรงนี้ หลุมดำออกอยู่ไหม อืม นาริมันจะแพ้ทางกับพวกหลุมดำที่แบบ อืม ยังไงก็ได้สร้างไปยังเมืองที่ถูกไอ้แพงที่สุดของนาริอ่ะ ยังไงมันก็จะเด้งไปที่เมืองนั้นอยู่แล้ว แต่นี้มันจะเปลี่ยนหลุมดำแล้ว เราจะซวยแล้วตอนนี้ อืม ดีนะกันย้ายออก แล้วเราก็อุดตรงนี้ต่อนะ อ่า โดน อือหือ ก่อลอยฟ้า แล้วก็ไม่เบิ้ลด้วย สวย น่าจะเบิ้ลสอง แล้วก็ย้ายเมืองคูณมั้ง ตกเมืองแล้วได้เงินอีก ย้ายเมืองคูณอีกทีนี้ ก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหม หัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น เอ๊ะ อันนี้มันทำหน้าที่อะไรวะ อ๋อ อย่างน้อยก็ยังมีประโยชน์อยู่หน่อยๆ โดน หืม เป็นยังไงล่ะ ทำตัวเองชัดๆ อืม เจอกับ อืม เดทนะแต่นี้ เลือกสิ ทำไมไม่เลือกสักที ถึงแน่จะเล่นก่อน ให้เลือกก็ไม่เลือก เสียเวลาทำหากิน ถ้าเดท เดทมีหมัดสาบนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะเนี่ย ป่ะ อยากหลบอยู่ตรงไหนก็หลบไป เดี๋ยวนะ เห็นไหมดีนะที่ ที่ปักธงมาฝั่งเนี้ย เพราะว่ามันไม่ออก เกาะลอยฟ้ามันไว้ใจไม่ได้ ไม่เบิ้ลด้วยตานี้ จบเฮแล้วชีวิต แต่โล่ก็ไม่ทำงานเลยนะ โล่มันเป็นอะไร มันเป็นง่อยเหรอตอนนี้ อ่า แต่นี้ทนอีกนิดนะลูกนะ ทนอีกแค่ ทนอีกแค่ตาเดียวนะลูก ขอละ อืม น่าจะโดนแต่นี้ อืม น่าจะแค่นี้แหละ เบิ้ลสิบสองไปลูก หลบอยู่ไกลๆก่อน อือหือ ขนาดหลบอยู่ไกลๆ ลูกนี้ไปสาบดีกว่า ทนหน่อยนะลูกนะ ทนหน่อยนะ อืม ของมันนี่อย่างกับร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างออกร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นแค่ อีโว ไม่ใช่เหรอเนี่ย เป็นตำนาน เฮ้ย เราก็ยังโหดกว่าเลย เรามีคอร์สอะ แต่มันไม่มีคอร์สไง ทำไมเราถึงต้องแพ้มันเนี่ย เกมจะอวยอะไรมันขนาดหนา จะเหลือไหมตอนนี้ อ่า ยังเหลือหน่อย ทนอีกนิดนะลูกนะ อือหือ โดนดูด อีกแค่ตาเดียวลูก ทนอีกหน่อยนะ แต่ดีคือเราไม่โดนตีนหมาใช่ไหม หรือว่าเดฟมันไม่มีตีนหมาหรอ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นคีมูนหรือเปล่า เรายังออกอยู่ใช่ไหม ถ้าออกจานนี้คือเดทจบแล้วชีวิตนี้ แต่นี้จะลองไม่อันนี้ดูนะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะ ปักตรงนี้ไป เบิ้ลสิบสองไปลูก เมืองที่แพงที่สุดของมันก็น่าจะเป็นเมืองนี้มั้ง เอาโดนขัง โอ้ย แบบนี้คือเป็นกระสอบทรายให้ดีๆนี่เองนะ จะทำอะไรก็ทำลูกตานี้ รอตุยอย่างเดียวแหละ ออกมาก็ตุยอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แพ้ให้กับใครก็ไม่แพ้แพ้กับเดทก็จบกันเท่านี้นะ ขอ ขอจบแล้ว รำคาญ